นายกรัฐมนตรีมอบหน่วยงานด้านเศรษฐกิจประเมินผลกระทบหลังออกมาตรการคุมโควิด -19 เสนอสบส.ออกแนวทางเยียวยาประชาชนนางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกลาโหมกำชับหน่วยงานด้านเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลัง สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเร่งประเมินผลกระทบทางเศรษฐกิจจากการยกระดับมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 ระลอกใหม่ เพื่อกำหนดแนวทางการเยียวยาผู้ที่ได้รับกระทบทั้งผู้ประกอบการลูกจ้างและประชาชน รวมถึงแนวทางการฟื้นฟูเศรษฐกิจจากการระบาดระลอกใหม่ โดยให้เตรียมความพร้อมเสนอที่ประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบการระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งจะมีขึ้นในเร็วๆนี้นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ติดตามและประเมินผลกระทบด้านเศรษฐกิจ จากการออกมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 ระลอกใหม่อย่างต่อเนื่อง กระทั่งมาถึงมาตรการล่าสุดที่เน้นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 6 จังหวัดรวมกรุงเทพมหานคร ซึ่งแม้ก่อนออกมาตรการต่างๆจะได้ประเมินผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประชาชน แต่ก็ได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งประเมินผลหลังมีมาตรการออกไปแล้ว เพื่อกลั่นกรองเป็นแนวทางการช่วยเหลือเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยเร็วนางสาวไตรศุลีกล่าว รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าพลเอกประยุทธ์มีความห่วงใยประชาชน ทั้งที่ได้รับผลกระทบทางตรงและได้รับผลกระทบทางอ้อมโดยได้ขอให้กระทรวงอื่นๆเตรียมความพร้อมสำหรับมาตรการแบ่งเบาภาระค่าครองชีพประชาชนด้วย เหมือนกับที่ก่อนหน้านี้มีมาตรการช่วยลดค่าครองชีพเช่นค่าไฟฟ้าค่าน้ำรวมถึงแก๊สและอื่นๆซึ่งสามารถแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนได้เป็นอย่างดี ถือเป็นแนวทางบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนได้อีกทางหนึ่ง ทั้งนี้รัฐบาลเข้าใจถึงความเดือดร้อนของประชาชนโดยมาตรการเยียวยาต่างๆจะมีการพิจารณาอย่างรอบคอบ รัดกุมและรวดเร็วให้สามารถช่วยเหลือประชาชนได้ครอบคลุมที่สุดพร้อมกับมีมาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจจากผลกระทบของการระบาดรอบนี้ ขอให้มั่นใจว่ารัฐบาลจะดูแลประชาชนอย่างดีที่สุดโดยเวลานี้ขอความร่วมมือทุกคนให้ช่วยกันป้องกันโรคโควิด -19 ซึ่งเมื่อสถานการณ์การติดเชื้อคลี่คลายโดยเร็วประชาชนก็จะได้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขโดยเร็ว